สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ผมไอวิทย์นะครับ
พี่หญิงจ้า
ครับผมวันนี้
โอ้ยคือบังแถมอนี่
<laughs> ครับผมวันนี้มีข่าวสารมาบอกนะครับ พี่น้อง มีแนวที่มาบอกให้พี่น้องเขาฟัง นะครับวันนี้หลายอย่างนะครับ พี่น้องให้ตั้งใจฟังเด้อ นะครับ มื้อนี้สิมาเว้านะครับ ผมเรื่องการเฮ็ดคลิปเรียวนะครับ พี่น้องอยากบอกให้พี่น้องฟังอยู่นะครับ
เพราะว่าเขาเจอมันวะ
แต่ว่า ก็เพราะว่าผมก็เจอแล้วก็อยู่ในช่องอีกช่องเขาเอิ้นอ้ายสหาผมก็เว้าอยู่นะครับมื้อนี้ผมมีแนวสิมาเว้าให้ฟังก็คือนะครับ พี่น้องที่กำลังเฮ็ดคลิปนะครับ พี่น้องก็ให้ตั้งใจเฮ็ดนะครับ ดีเลยล่ะบ่เป็นหยังให้ตั้งใจเฮ็ดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเจอมานะครับ พี่น้องการเฮ็ดคลิปเรียวนี่นะพี่น้องการสร้างรายได้ทุกๆท่าน ที่กำลังเฮ็ดคลิปเรียวนี่ นะครับ เพื่อจะสร้างรายได้นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเปิดโหมดมืออาชีพนะครับ พี่น้องสิเฮ็ดหยังก็สิมีแต่แนวผิดนะครับ ผมเฮ็ดหยังบ่ถูกตาปุ๊บจะผิด เพราะว่ามันเป็นการสร้างรายได้เป็นการเปิดโหมดมืออาชีพ นะครับ อันนี้คือต้นๆที่ว่าให้ฟังได้พี่น้อง ผมนี่เฮ็ดมา2 ปีกว่ากับพี่หญิงนะครับ ผมมี3ช่องนะครับ ผมทั้งเพจนะครับ ผมเฮ็ดมาแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่ เงินเดือนสิงหาคมนี่ กติกากับเปลี่ยนใหม่ นะครับ ผมเยอะแยะเลยนะครับ ผมแล้วก็มีการ
ลงอีหยัง ลงอิหยังกับพิษ
แม่นลงหยังกับผิดแล้วก็มีการยื่นใบเหลืองยื่นใบแดงให้พร้อมย้อนหลังอีกต่างหากนะครับ พี่น้องให้ย้อนหลังผมอีกผมนำไปลบคลิปนี่ เป็น10 คลิปแหละครับ พี่น้องได้นี่
มีแต่คลิปเป็นล้านมันวะ
นะครับ ครับผมมีแต่คลิปยอดวิวล้านนะครับ ผมบ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นกับโปรไฟล์หลักของโหมดมืออาชีพ นะครับ พี่น้อง และก็ผู้ใดที่กำลังอยากจะเปิดสร้างรายได้พี่น้องเพิ่งเฮ็ดนี่อย่าไปท้อเฮ็ดไปโลดครับ มันได้อยู่แต่ว่า อย่าไปซีเรียสถ้าซีเรียสพี่น้องก็ต้องไปเปิดโหมดมืออาชีพเพราะว่าเปิดปุ๊บมีแต่แนวผิดพลาดมีแต่แนวผิดนะครับ ผมนี่บ่ทนจะสิไปเปิดโปรไฟล์หลักไปเปิดเบิ่ง ดูการแนะนำนะครับ
แนะนำโปรไฟล์เนาะ
เนี่ยแม่แนะนำโปรไฟล์ลงไปปุ๊บยังไม่ถึง2
ว่าผิดหยังบ่
นาทีเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วผิด เนื้อหาบ่เหมาะสมแน่ นะครับส่วนมากจะเจอเนื้อหาบ่เหมาะสมนะครับ กินข้าวก็ยังผิดนะครับพี่น้องเป็นการกินข้าวที่ผิดปกติก็ผิด นะครับ ผมก็จักสิว่าจังไดครับพี่น้องเล่นหยังก็ผิดแต่พี่น้องเฮ็ดทำนั้น ยังบ่ถึงปีนี่ การสร้างรายได้บ่ได้แล้วก็เงินบ่ทันได้ก็อย่าไปน้อยใจนะครับพี่น้องผมเฮ็ดมาแล้ว2 ปีกว่าก็ยังยากเรื่องการเฮ็ดเก็บเหรียญ
ตอนที่เขาบ่ทันได้ฮอดสร้างรายได้เนาะเฮาเฮ็ดลงเนาะ
แม่น นะครับผมเพราะว่าผ่านแล้วก็ยากเรื่องการเก็บเหรียญ เฮ็ดตอนเช้าตอนแลงก็เหรียญก็ลดจักแปลว่าหยังนะครับพี่น้องบ่ชัวร์ผมแนะนำพี่น้องเลยครับให้ไปเล่นเพจเลยนะครับเพจนี่เหรียญบ่ลดนะครับเพจของผมเหรียญบ่ลดเลยนะครับแต่
ส่ำใดส่ำนั้น
แม่นซ้ำใดซ้ำนั้นแต่โปรไฟล์หลักนี่ลดครับบ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมพี่น้อง6 ตุลานี่เดือนตุลาเดือนหน้านี่นะครับกฎใหม่มาโอ้โห ผมอ่านแล้วมีแต่แนวเฮ็ดหยังลงไปนี่ผิดทั้งนั้นเลยมีแต่แนวผิดครับพี่น้อง โอ้หมดคำสิเว้าครับพี่น้องนะครับผมแต่พี่น้องอย่าไปท้อแท้นะครับพี่น้องเฮ็ดไปโลดมันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อเสียก็คือนะครับหนึ่งนะครับพี่น้องเบิ่งคลิปเจ้าของก็ผิด นะครับผมเบิ่งคลิปเจ้าของก็ผิด
เบิ่งได้เทื่อเดียวหรือจั่งใด
ก็ถ้าสมมติว่าเราเบิ่งคลิปเจ้าของนี่ ให้เบิ่งแต่ตอนที่เราลงทีแรกนะครับผม
ความเรียบร้อยใช่ไหม
แม่นดูเพื่อความเรียบร้อยนะครับผม
ตรวจความเรียบร้อย ว่าพิมพ์ผิดบ่หรือจั่งใดบ่สิบ่
แม่นแม่นครับผมเราบอกผิดบ่สมควรลงบ่นะครับนี่คือการเบิ่งคลิปนะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือ ผมลืมนะครับการเบิ่งคลิปนี่เขาคิดว่าเราเป็นคนไปปั๊มยอดนะครับผมปั๊มยอดวิวนะครับเบิ่งดูนี่ยอดวิวมันขึ้นเด้พี่น้องเพราะว่ามันนับ 3 วิเองเด้
โฆษณามันก็ขึ้นบ่
แม่นโฆษณาก็ขึ้นพร้อมมันถือว่าเราเนี่ยปั๊มยอดวิวเพื่อจะเอารายได้ นี่เขาคิดจังซี่พี่น้องเขาก็เลย บ่ให้เฮาเบิ่งคลิปเจ้าของวิธีการแก้ไขพี่น้องก็คือ ไปตั้งค่าตรงเฟืองครับผมบ่ให้เล่นอัตโนมัตินะครับผมแบบใดคือว่าบ่ให้เล่นแบบอัตโนมัติแบบใดไปเล่นคำว่า โอ้รถหลาย นะครับ ให้พี่น้องไปกดปุ่มที่คำว่าไม่เล่นอัตโนมัตินะครับพี่น้องเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นบ่พี่น้องอาจจะคิดว่าเอ้าก็เบิ่ง Facebook อยู่แล้วเปิดมามันก็เล่นนั่นล่ะพี่น้องก็ไป กดเฮ็ดใหม่ตั้งค่าใหม่บ่ให้มันเล่นอัตโนมัตินะครับพี่น้อง เวลาเราเปิดไปปุ๊บมันก็สิเป็นวิดีโอซื่อถ้าเราบ่จิ้มแม้ถ้าเราบ่จิ้มมันก็บ่เล่น
ขึ้นเลยเนาะ แม่น
นะครับมันมีการตั้งค่าของเขาถ้าผู้ใดบ่รู้ก็เดี๋ยว ใต้คอมเมนต์นะครับผม ถามมาเลยเดี๋ยวผมสิตอบให้นะครับผมสิบอกมันเฮ็ดบ่ยากหรอกว่าอยู่ตรงเฟืองอยู่โปรไฟล์หลักเราล่ะเป็นเฟืองรูปยักษ์ๆอ่ะ หรือคือเฟืองยักษ์มอเตอร์ไซค์นี่
เป็นเหมือนกับไอ้นั่นเนาะดอกไม้เนาะ
แม่นเป็นกลมๆแต่ว่ามันยักษ์ๆนั่นแหละครับไปตั้งค่าอยู่ตรงนั้น นะครับพี่น้องเด้อน้องรุนแรงหน่อยๆนึงก็บ่ได้เด้อนี่ นะครับยากแฮงคือสมัยก่อนที่ผมเฮ็ดคลิปแบบถีบกันเคาะกันนี่ก็เริ่มจะยากแล้วเนื้อหาบ่เหมาะสม
การเคาะการตีหัวตีหยัง
แม่น เว้าผิดหน่อยนึงคำพูดหน่อยนึงบ่สมควรสิว่าบ่สมควรสิผิดก็ผิดนะครับพี่น้องอย่าคิดว่ามันสิง่ายในการเฮ็ดคลิปเรียว นะครับผมเพื่อจะสร้างรายได้พี่น้องอยากสร้างรายได้พี่น้องต้องรับได้นะครับผมลง10คลิปนี่สิได้อยู่ประมาณ3คลิป
นอกนั้นเหลือง
ที่เหลือเหลืองหมดครับพี่น้อง ลองคือเบิ่ง บาทนี่นะครับข้อเสีย ข้อดีแล้วบาทนี่นี่คือที่ผมบอกนี่คือข้อเสีย ข้อดีก็คือต่อไปนะครับพี่น้อง รายได้สิมาจากสตอรี่ก็สิได้ สำหรับคนสิผ่านนะครับสตอรี่พี่น้องเข้าใจเนาะ สตอรี่ที่เฮาเฮ็ดสั้นๆนั่นล่ะก็
แป๊บๆๆหน้าฟีด
แม่นสั้นๆน่ะ ก็สิได้เงินคือกัน2ภาพนิ่งก็สิได้เงินคือกันครับพี่น้องลงภาพนิ่งก็สิได้เงินยอดวิวหลายๆคนเบิ่งเยอะๆ ได้เงินคือกันนะครับที่เหลือก็เป็นวิดีโอเป็นการสไลด์ภาพยังก็ได้หมดครับว่าไงลงยังก็ได้เงินหมดนะครับสำหรับคนที่ผ่าน นะครับผมแต่ตอนแรกก่อนสิผ่านนี่ก็สิหินแน่พี่น้องยากแน่ นะครับพี่น้องให้เข้าใจตรงนี้
ยากกว่าเฮาเฮ็ดแต่ก่อนเนาะ
นี่ครับพี่น้อง แม่นยากก็ผมเฮ็ดสมัยก่อนนะครับ แรกๆที่เขาเปิดสร้างรายได้บ่ได้ยากปานนี้ ครับผมซุมื้อก็มีการตรวจสอบพร้อม
ย้อนหลังพร้อม
นะครับมีการตรวจสอบย้อนหลังผ่าน stream ก็ต้องตรวจรอตรวจสอบอีกนะครับผมคลิปเรียว
ย้อนหลังด้วย
โฆษณากับเขายากบ่เชิญจักเทียเฮ็ดแล้วก็บ่เชิญจักเทียคลิปปังก็บ่เชิญ นะครับผมเจอผู้ดังๆหลายคนนะครับผมเจอแบบนี้มายอดวิวเป็นล้านก็ยังบ่คลิปเรียวก็ยังโฆษณาบ่เข้า นะครับพี่น้อง นี่คือการเล่นคลิปเรียวเพื่อจะสร้างรายได้เขาบ่มีหยังได้มาง่ายๆนะพี่น้องต้องอดทนต้องสู้เอาบางคนเห็นแป๊บเดียวมีแต่ถามว่าเมื่อใดสิผ่านเมื่อใดสิผ่าน
โฆษณาเมื่อใดสิเข้าว่าซั่น
โฆษณาเมื่อใดสิเข้าผมว่าโอ้ยพี่น้องผมเฮ็ดมาตั้ง2 ปีกว่าครับซั่วสิเข้าซั่วสิได้ ไหนก็ผิดก็ลบเข้าใหม่ลบออกใหม่พอเราลบปุ๊บ มันก็ลบเวลาลบชั่วโมงเราไปนำแม่นครับผมเหรียญก็ลดนะครับทั้งๆที่เราทำลงไปปุ๊บนี่เปิดก็ดูโฆษณาเข้าปุ๊บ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 นะพี่น้องแต่
ลดเวลา ลดยอดเหรียญ
ความผิดนี่มันไหลมาย้อนหลังครับผมมันมาเอาคืนย้อนหลังพอเราลบปุ๊บเหรียญก็หายนี่มันเป็นจังซี่ครับพี่น้อง
เหรียญ เหรียญก็หายชั่วโมงก็หาย
แม่เหรียญก็หายชั่วโมงหายนะครับผมนี่คือการเห็นคลิปเรียวที่ผมมาบอกให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ถ้าผู้อดทนถ้าตั้งใจจะทำมันได้ครับผมแต่ถ้าใครคิดว่าโอ้ยมันมากเรื่องแต่
หายหมดทุกอย่าง ต้องรอเวลาแน่เนาะ
ก็ต้องรอเวลาเนี่ยนะพี่น้องแต่ที่แน่ๆผมแนะนำให้พี่น้องไปเล่นเพจเลยครับถึงจะผ่านยากการเล่นเพจเลยนะครับหรือไม่ก็เล่นคู่กันไปอย่าเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ
เลือกอย่าเลือกอย่าเลือกเอาเนาะเล่นทั้งเพจทั้งหน้าโปรไฟล์หลัก
เล่นคู่กันไปเลยครับพี่น้อง แม่นครับ แม่นครับผมจังสิเรียกอย่างน้อยๆก็ ทั้ง Facebook โปรไฟล์หลัก
อย่าพลาดอีกอย่างยังเหลืออีกอย่าง
แม่นครับโปรไฟล์หลักก็ยังกับเพจก็ยัง
เพจ
รายได้เอามาร่วมกันนะครับสองอันนี่ได้ผ่านสองอันปุ๊บรายได้มันจะร่วมกันมันจะให้เฮาร่วมกันเลยครับผม มันเอามาบวกกันได้นะครับผมบ่จำเป็นต้องว่าอันนึง
ทางนี้ลด
แมนทางนี้ลดแต่เพจเพิ่มมันก็ได้รวมกันอย่าลืมครับฝากพี่น้องฟังแน่นะครับตามนี้แหละนะครับแต่ว่าโดนๆผมมาบอกทีนึงดอกแต่ว่าส่วนมากผมจะไปบอกอยู่ในช่องเขาอื่นไอายสายห้านะครับพี่น้อง
ทางนี้ไม่ลด จะมารวมกันได้ อันนี้คืออยากบอกพี่น้องเขาเนาะ
แต่ช่องนี้อยากบอกพี่น้องเพราะช่องนี้มันคนเบิ่งหลายคนหลายแต่พี่น้องเด้อจังใดก็ลองไปศึกษาเบิ่ง สำหรับผมมื้อนี้ก็คือสิพอแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะกินข้าวก่อนนะครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเด้อ อย่าลืมขยันอดทน อด
ลงคลิปสม่ำเสมอ
แมนครับก็ลงคลิปสม่ำเสมอล่ะครับพี่น้อง
อย่าบอกว่าบ่มีเวลา
อย่าบอกว่าบ่มีเวลา
ผู้ใดก็บ่มีเวลาคือกัน
ผมนี่เป็นคนที่บ่แม่นย่องเจ้าของครับผมนี่เป็นคนขยันที่สุดตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิปมาพี่น้องลองไปไล่เบิ่ง เช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลง2 ปีกว่าผมบ่เคยพลาด นอกจากเขาจะมาสั่งลบคลิปผมมื้อนั้นผมถึงจะได้แค่คลิปเดียวแค่นั้น นะครับ ผมเป็นคนที่ขยันในการลงคลิปถึงได้ขนาดนี้นะครับพี่น้อง ฟังผมนี่พี่น้องจะโอเคโอเคนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ไปก่อนได้อพี่น้องเด้อเฮ็ดขนมออกตลาดคือเก่าล่ะ
ฝากกันเปิดร้านค้าอยู่
จังใดก็ ยากทั้งเรื่องเงินเรื่องทองกันล่ะโอเคได้พี่น้องสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
จ้าสวัสดีค่ะ